เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร เขตลาดกระบัง ยกเว้นแขวงลำปะทิว พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันมีปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพมหานครขณะนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนถนนเส้นลาดกระบัง ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าศูนย์การค้าโรบินสัน ศูนย์การค้าพาซิโอ มาจนถึงตลาดวัดสังฆราชา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เฉพาะบริเวณที่มีสะพานยกระดับถล่มเดิมเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา จากเดิมที่ติดแล้วติดอยู่แล้วค่ะ ขณะนี้เข้าขั้นวิกฤตและสาหัสทุกวัน เพราะนอกจากเส้นทางหลักที่คือถนนลาดกระบังที่ติดขัดอย่างหนักยังเป็นสาเหตุให้ถนนฉลองกรุง ถนนทางเข้าออกสนามบินสุวรรณภูมิ ถนนร่มเกล้า มีสภาพติดขัดเรื้อรังตามลำดับ ท่านประธานคะ ทางยกระดับเดิมที่มีกำหนดเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ขณะนี้แนวโน้มดูเหมือนว่าจะล่าช้าไปกว่าเดิมมาก ดิฉันจึงขอประสานไปยังกรุงเทพมหานคร ได้ทำงานร่วมกับกระทรวงคมนาคมทำการสำรวจถนนเพื่อที่จะเพิ่มเส้นทางการจราจร ทำถนนเพิ่มจากซอยลาดกระบัง ห้าสิบสี่ พื้นที่ตำบลศรีษะจระเข้น้อย อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ตัดตรงเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ สี่ เพื่อลดความหนาแน่นของรถที่เพิ่มมากขึ้น ในขณะที่พื้นที่การจราจรลดลงค่ะ เดิมทีนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบัน ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ ที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในขณะนั้น ได้เคยลงพื้นที่ไปสำรวจสถานการณ์และสภาพการจราจรที่ติดขัดจริงแล้ว และมีแนวโน้มที่เห็นสมควรในการที่จะเพิ่มเติมถนนจากซอยลาดกระบัง ห้าสิบสี่ ไปถึงเส้นสุวรรณภูมิ สี่ เดิมที่ฉันได้เคยหารือไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีแล้วค่ะ ที่ทั้งสองหน่วยงานจะทำการทำงานร่วมกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ฉันขอประสานเพิ่มเติมก็คือให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรค่ะ ไปกำกับดูแลเรื่องของระเบียบนะคะ จุดจอดรถประจำหน้าห้างพาซิโอ หน้าห้างโรบินสันค่ะ ให้จอดในที่ที่จัดไว้ให้เท่านั้น เพราะการจอดรถริมถนนเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การจราจรติดขัดอย่างเรื้อรัง และการที่เราจะเพิ่มพื้นที่การจอดรถให้กับผู้ที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถขนส่งสาธารณะต่างๆนะคะ มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถาวรที่จะทำให้ปริมาณรถบนถนนลดน้อยลง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ดิฉันขอให้รัฐบาลที่จะเข้ามาทำงานในขณะนี้เร่งทำงานด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ